สบายดีพี่น้องมดสุขภูสุขคนเนาะมื่อนี่มาข้อกับสาวว่งเวียงแช่แนวมานั่งปิ้งเป็ดแบบธรรมศา,ศาสตร์ให้พี่น้องได้เบิง่งฮาวบตรองมีอุปกรณนะ์อันเดอหลายเนาะบต้องไปซื้อตะนางเสียงเงินจีบกกนะฮาปิ้งแบบง่ายๆเนาะเอาไม้ไผ่มาน,นี่เป็ดนะ่กระส่ได้แล้วช่วงนี้เป็นช่วงอากาศดีดี อากาศเย็นเย็นเหมาะกับการมาปิ้งเป็ดปิ้งนันปิ้งนีเนาะวาหอดอากาศเย็นแล้วนี่ก็เหมาะกับการอับแหง้งเนาะพี่น้องเน,นาะบู้ว่ามีไผเป็นคือคอยบออากาศเย็นเย็นหีก็หนาวหนาวก็ขี้คานอับน้ำพ่อพอจากพี่น้องพ่อกำลังมีปัญหากับเป็ดอยู่อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะน,นี่ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะ ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้สาววังเวียงในเดอพี่น้องเดอบ๊บายบาย